สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น Genshin ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเราจะเตรียมตัวไป Sumeru ยังไงให้ไปได้ไวและไปได้เร็วกันนะครับ โดยที่มันจะเหมาะสำหรับคนที่อยากไปเล่นเร็วๆ หรือตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากฟาร์มไวๆหรืออะไรต่างๆนะครับผม โอเค เริ่มกันเลย โอเคสำหรับคนที่ตั้งเป้าว่าจะปั้นไทนารีหรือคอลลี่นะครับ หรือโดริก็ตามเนี่ย ให้คุณมี skill ในการสื่อสารไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า patch สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาเปิดเมือง Sumeru นะครับ พวกดอกไม้อะไรต่างๆ ในการอัพตัวละครเนี่ย เราไม่รู้ว่า หนึ่งโลกเนี่ย จะมากพอที่จะทำเวล เก้าสิบ หรือเปล่า ซึ่งเวล เก้าสิบ นะครับ ใช้ของประจำเมืองประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี skill ในการสื่อสารนะครับ คุณอาจจะไปขอโลกชาวบ้านเขาเพื่อไปฟาร์ม เพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะข้ามนะ patch สามจุดศูนย์ หรือก็ต้องรอดูดีๆครับ ขอไม่ทุกโลกอ่ะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่คุณต้องมีเลยถ้าคุณอยากไปเร็วๆ นั่นก็คือเรซินพระจันทร์ครับ เนื่องจากว่า patch สามจุดศูนย์ นะครับ เราจะมีดันให้เปิดให้ฟาร์มเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุดอัพตัวละคร Sumeru หรือของอัพอาวุธในเมือง Sumeru นะครับ เราต้องใช้ของพวกนี้เยอะมาก อีกอย่างหนึ่งเลยคือ เราต้องใช้ขยะบอสในเมือง Sumeru เพื่ออัพตัว Sumeru นั่นเอง เราจึงจำเป็นต้องใช้เรซินอัดเม็ดนะครับ เราเตรียมไว้เยอะๆยิ่งดีเลยเนาะสำหรับคนรีบหรืออยากไปไวๆ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงปัจจุบันกันบ้าง ปัจจุบันนะครับ ใครที่ยังดอง quest ไว้อยู่เนี่ย quest ที่มันเป็น quest หลักเนี่ยก็ไปเล่นซะ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าจะไป Sumeru ได้เนี่ยต้องเคลียร์ quest อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรารีบเคลียร์ให้หมดก่อนซะดีกว่านะครับ วัน patch เข้าจะได้ไปได้ไวนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเพชรนะครับ ใครที่ตั้งใจว่าจะเปิดไทนารีหรือเจอตัวอวยที่เป็นภาพหลุดออกมาแล้วเนี่ย ก็ไปฟาร์มเพชรมาเลยนะครับ ใครที่มีเกาะที่ยังไม่ได้ฟาร์มเนี่ยก็ไปเก็บเพชรก้นหีบมาให้หมดเลยนะครับ เราต้องรีดเค้นทั้งหมดเพื่อ waifu ของเรา ต่อไปครับเราพูดถึงตัวละครที่มีโมเดลหลุดออกมาบ้าง แต่ละตัวนะครับปัจจุบันมี leak ออกมาว่าแต่ตัวใช้อาวุธอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่มีบอกนะว่าตัวไหนเป็น สี่ ดาวหรือตัวไหนเป็น ห้า ดาว เดี๋ยวเรามาเดาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนใครคิดว่าตัวไหนเป็น ห้า ดาว หรือใครคิดว่าตัวไหนเป็น สี่ ดาวก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ มาที่ตัวแรกนะฮะเอาเฮเทมนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นดาบเล็กธาตุพืช ซึ่งผมเดาว่าตัวนี้ ห้า ดาว อ่ะรูปลักษณ์อะไรนี่เหมาะมากนะครับ ตัวละครต่อมานะครับเดย่า leak นะครับบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็น สี่ ดาว แต่ผมดูโหมเฮงแล้วโคตรเหมาะเป็น ห้า ดาวเลยนะครับเอาเป็นว่าทุกคนคิดว่าตัวนี้เป็นกี่ดาวก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะ ซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ใช้ดาบใหญ่ธาตุไฟประจำเมือง Sumeru นั่นเองนะครับผม อ่ะตัวละครต่อมาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะไทนารีครับไทนารีเนี่ยโหมเฮงแม่งโคตรสี่ดาวเลย แต่ทะลึ่งเป็นห้านะครับตัวละครนี้เป็นธนูธาตุไม้ห้าดาว ซึ่งมันจะเข้าใน patch สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับ waifu คนใหม่ของผมเองนะครับนิโนะครับนิโนะเนี่ยเป็นดาบเล็กธาตุน้ำนะครับห้าดาว ตัวนี้ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่ามีแอนิเมชันหลุดมาแล้วนะครับอ่า ต่อมาครับคอลลี่ครับคอลลี่เป็นธนูธาตุไม้สี่ดาว ตัวนี้มี plan ว่าจะแจกเนาะเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ตัวต่อมาครับโดริโดริเนี่ยเป็นธาตุสายฟ้าดาบใหญ่ไซโลลินะครับซึ่งน้องไม่ได้ตีเองเลย น้องใช้อ่าเขาเรียกว่าเมฆวิเศษช่วยโจมตีนะครับเป็น healer ธาตุสายฟ้าเนาะตัวละครสุดท้ายนะครับนาฮิดาหรือคุซานารินะครับเทพไม้ประจำเมือง Sumeru นะครับตัวละครนี้นะครับห้าดาวชัวร์ไม่ต้องสืบนะครับเป็น casterist หรือสื่อเวทธาตุไม้ห้าดาวนะครับผม โอเค ต่อมาเรามาดูอาวุธกันบ้างนะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ยเราไม่มีความสามารถเลย แต่ว่าเห็น leak เขาคุยกัน บอกว่าอาวุธพวกนี้นะครับเป็นอาวุธ craft ของเมือง Sumeru นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกครับ ดาบใหญ่ ชิ้นสองครับ ดาบเล็ก ชิ้นสามหอก ชิ้นที่สี่ครับเป็นสื่อเวทนะครับ ชิ้นที่ห้าก็เป็นธนู craft สี่ดาวนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นอาอาวุธที่ใช้ในการ craft ของเมือง Sumeru ต่อมาครับมันจะมีอาวุธแจกหนึ่งอันนะครับ ชื่อตลกมากฟินโบนะครับ เป็นธนูปลา ซึ่งผมว่าแม่งบังคับตกปลาอีกแน่เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นอ่าคิดว่าเป็นธนูห้าดาวของไทนารีนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามีโมเดลหลุดออกมาขนาดนี้แล้ว patch สามจุดศูนย์กำลังจะเข้าเนี่ยก็คงเป็นของไทนารีไม่น่ามีผิดอะไรเนาะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญสำคัญ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกดอกไม้หรืออะไรต่างๆ แล้วเนาะที่เป็นของประจำเมือง Sumeru ซึ่งดอกไม้พวกนี้ก็ใช้อัพตัวละคร Sumeru แน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะส่วนใครที่ไม่ได้อยากรีบเล่นหรืออยากเล่นชิวๆเนี่ยก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยก็ได้นะ ค่อยไปฟาร์ม patch สามจุดศูนย์ เลยก็ได้เนาะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนさよなら บ๊ายบายจุ๊บๆอีอี